คนที่เราคบอยู่คนที่เราศึกษาดูใจอยู่ตอนนี้เขาใช่คนของเราไหมใช่เนื้อคู่ของเราไหมเรามาดูกันนะคะเลือกแค่หนึ่งใบนะคะคุณลูกขา เลือกแค่หนึ่งใบนะคะ สำหรับใบที่หนึ่งคนนี้ใช่คู่ของเราไหมแม่มองว่าใช่นะคะเขาเป็นคนที่หนูรอคอยแต่หนูแค่ไม่มั่นใจ และกลัว หนูกลัวตัวเองลูกกลัวการผิดหวังหนูเอาอดีตที่หนูผิดหวังมาวัดกับคนนี้หนูเอาอะไรหลายๆอย่าง ข้อเสียของหนูหรืออะไรหลายๆอย่างมาวัดกับความรักครั้งนี้กลัวเขาไม่รักกลัวว่าไปกันไม่รอดคือลูกค่ะเพิ่งคบกันหนูกลัวไปไม่รอดแล้วว่าแล้วจะรอดไหมล่ะคะคุณลูก ไม่ได้นะคะต้องมั่นใจ มั่นใจในความดีมั่นใจในความรักเพราะเราเป็นสายรักนะจุ๊บจุ๊บก็ต้องรักนะคะพวกศรัทธาความรักนะคะทำให้เขาเห็นว่าให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยเรารักเขาเพราะตอนนี้เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งหนูคิดว่าหนูไม่ได้แสดงออกนี่ว่าหนูไม่มั่นใจหนูคิดว่าเขาไม่รู้หรอลูกเขารู้นะ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องแสดงความมั่นใจเขาจะได้แสดงความมั่นใจกลับมาทุกอย่างจะได้สมบูรณ์แบบสำหรับหนูและเขาเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแต่มันยังกังวลในอนาคตหรือบางอย่างที่ติดตามมาให้มั่นใจและชัดเจนและลุยค่ะลูกความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ไปต่อได้แน่นอนค่ะ ต่อไปสำหรับใบนี้นะคะใบนี้คนที่หนูคบอยู่ใช่เนื้อคู่ของหนูไหม แม่มองว่า1หนูเคลียร์คนของหนูก่อน หรือให้เขาเคลียร์คนของเขาก่อนหรือเปล่า เขามีคนของเขาอยู่ไหมหรือหนูอ่ะมีคนของหนูที่ยังเคลียร์ไม่จบไหมหรือเขายังเคลียร์ไม่จบไหมนะคะไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าคบไม่ได้หรือไปต่อไม่ได้นะคะแต่มันติดพันธสัญญา ไม่ว่าหนูหรือเขานะไปเคลียร์ให้จบนะคะไปเคลียร์ให้จบก่อน นะหรือไม่ถ้าเขาบอกว่าเขาโสด หนูไปเช็คนิดนึงก่อนนะลูกก่อนที่จะถลำลงไป ไปเช็คก่อนว่าเขามีพันธะอะไรไหม มาบอกว่าอ๋อทะเลาะกันอยู่ไม่ค่อยได้คุยกันห่างกันแล้วใกล้เลิกกันแล้วไปเช็คให้แน่ๆก่อนนะคะว่าอันนั้นแค่น้ำลายหรือความจริงหนูไปเช็คดีๆนะลูกเพราะเวลาหนูรักแล้วอ่ะหนูไป100เลยนะลูกตอนนี้มันยังแค่50หนูยังดึงกลับมาได้นะคะลูกอันนี้หนูไปเช็คดีๆอ่ะถ้าไม่มีถ้าเคลียร์จบเดินหน้าต่อสวยงามแน่นอนสำหรับคู่นี้เช่นกันนะคะแต่ให้เช็คดีๆ ให้ระวังการหลอกลวงนะคะสำหรับใบนี้นะคะคุณลูกขาสำหรับหลายๆคู่ คนไหนที่ตอนนี้มีความรักอยู่คบอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเฉยชากับความรักนะคะจูงมือกันลูก ไปเสริมความรักด้วยการล้างห้องน้ำวัดเลยค่ะลูกค้า <laughs> มันจะ hardcore นิดนึงนะแต่ว่าพอได้ทำแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อะไรที่มันอึมครึมอยู่จะดีขึ้นซื้อไปเองเลยนะลูกที่ขัดห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะคือไปช่วยกันขัดเลยกี่ห้องก็ได้นะคะ ลองไปทำเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะหนูจะเสริมเรื่องตรงเนี้ยสำหรับความรักใครที่มาดูคลิปนี้ใครที่มาเลือกในนี้นะคะไปเสริมความรักกับตัวเองโดยการที่ไปช่วยกัน ล้างห้องน้ำวัดเพื่อเป็นการเสริมรักนะคะแม่ก็เป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับความรักดีๆของใครหลายๆคนใครที่ความรักไม่ดีอยู่ตอนนี้นะคะก็มาเสริมความรักมาเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะให้เราเจอคนของเราสักทีใครเห็นใครรักนะคะใครเห็นใครเมตตานะคะไม่ใช่ว่ามองมาแล้วก็มองผ่านไป มาเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองลูก มาสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะเพื่อเราจะเจอคู่ดีๆและเป็นคู่ของเราจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ